Luca Marini นักบิด VR46 กับข่าวลือที่ถูก HRC ทาบทาม ล่าสุดดูเหมือนว่าจะจบดีลข้อตกลงไปแล้ว เหลือเพียงแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น เมื่อไม่นานมานี้ วาเลนติโน รอสซี่ ได้อัพภาพลงโซเชียล ซึ่งเป็นรูปที่เขาใส่เสื้อ Repsol Honda นั่นอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเกี่ยวกับข่าวลือของลูกศิษย์เขาเอง นั่นก็คือมารินีที่อาจจะตัดสินใจโยกไปอยู่ทีมโรงงานของยามาฮ่าแทนที่ตำแหน่งของมาร์ค มาเกซ อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าลูก้าจะได้บอกว่าเขามีรถที่ดีที่สุดแล้ว แต่การได้เข้าไปอยู่ทีมโรงงาน ถือเป็นอีกความฝันหนึ่งที่เขาและ VR46 Academy ต้องการ เพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนารถแข่ง สำหรับ HRC ก็ดูเหมือนว่าจะทาบทามนักบิดอีกหลายรายใน MotoGP และโอกาสที่น่าจะเป็นมากที่สุดคือ ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ เพราะเขาคือผู้ที่เสียตำแหน่งในทีมแกสซินีให้กับมาร์ค มาเควส Luca Marini มีคะแนนสะสมรั้งอันดับที่ 8 บนตาราง ซึ่ง HRC ควรที่จะรีบทำการเซ็นสัญญาหานักบิดตัวแทนมาร์คก่อนที่จะเริ่มวาเลนเซียเทสปลายเดือนนี้ ไม่เช่นนั้นจะเสียโอกาสในการทดสอบรถในช่วงปี 2023 นี้